ค่ะแม่ติ๋มนะคะ วันนี้แม่ติ๋มก็พรุ่งนี้ก็วันแม่แล้วนะคะ วันนี้แม่ติ๋มก็จะมาขายไอเดียนะคะ ในการที่จะเอาทำของขวัญวันแม่นะคะ แม่ติ๋มก็เห็นมีสไลม์อยู่หลายกระปุกที่น้องเฟิร์นเขาทำไว้สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีกระปุก แยมเก่ากระปุกนูเทลล่าเก่านะคะแม่ติ๋มก็ล้างเอาไว้นะคะ แล้วก็มีดอกมะลิ ก็วิปครีมที่น้องเฟิร์นก็ซื้อมาจากไดโซะไว้ทำพวกสกุชชี่นะคะก็เทปสวยๆนะเดี๋ยวเราเอามาแต่งกันว่าเราจะทำของขวัญวันแม่ออกมาได้สวยงามแค่ไหนคะ เริ่มจากเราเอาสไลม์มาผสมสีกันก่อนนะคะ วันแม่ก็ต้องเป็นธีมสีฟ้าใช่ไหมคะเอาสีฟ้ามา แล้วก็ ขยุ่มรวมกัน เป็นสีสันอย่างนี้ แล้วก็หย่อนใส่กระปุก ได้สไลม์ใส่ขวดสวยแล้วนะคะ เสร็จแล้วตรงฝากระปุกทำยังไงดี แม่ก็มีเทปตกแต่งนะคะ เทปตกแต่งนี้ ติดเข้าไปเลย ส่วนตรงฝาที่มันยังไม่นี่อยู่ เดี๋ยวแม่ใช้ตัวนี้เป็น วิปปิ้งครีมที่ตกแต่งสกุชชี่เป็นครีมตกแต่งที่น้องเฟิร์นซื้อจากไดโซะค่ะ เข้าไปเลยพ่นเข้าไปเลย เสร็จแล้วเราอาจจะมีอุปกรณ์มาประดับตกแต่งนะคะ พวกลูกปัดต่างๆที่สวยๆงามๆ นี่นะคะ แม่ก็มีลูกปัดเป็นรูปดอกไม้รูปหอยนะคะ นี่ค่ะติดเข้าไปอย่างนี้เลยนะคะ วางๆค่ะไม่ต้องตั้งใจ นะคะที่เหลือข้างบนตรงกลางนางเอกของเราดอกมะลินะคะวันแม่ก็ต้องมีดอกมะลินะคะ ติดเข้าไปฝังเข้าไปเดี๋ยวพอมันแห้งมันก็จะอยู่ตัวเองค่ะ อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ สวยงามแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยข้างล่างเนี่ยเราอาจจะหาโบสวยๆมาติด ข้างหน้าก็ได้ค่ะ ก็เป็นของขวัญวันแม่ที่สวยงาม ใช้เทปสองหน้าง่ายๆ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ของขวัญวันแม่ภายในเวลาไม่กี่นาที สวยงามนะคะ หรือบางคนอาจจะเขียน Love Mom ข้างหลังก็ได้ เขียนการ์ดคำอวยพรสวยๆนะคะ วันนี้แม่ก็ขอแชร์ไอเดียเพียงแค่นี้นะคะ เอาสไลม์สีสวยมาใส่กระปุกนะคะ แล้วก็ทำเป็นของขวัญวันแม่ค่ะ เห็นไหมคะ มีดอกมะลิวันแม่ด้วย หรือว่าน้องๆนะคะ ถ้าจะ เดี๋ยววันหลังแม่จะสอนทำ มีเวลามากกว่านี้แม่อาจจะสอนทำดอกมะลิด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ ถ้าไม่มีดอกมะลินี่ก็ทำด้วยกระดาษทิชชู่ ก็ได้นะคะ แม่ติ๋มก็จับสไลม์มาใส่กระปุกเป็นของขวัญวันแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆจะเอาไอเดียนี้ไปทำให้คุณแม่ก็ได้นะคะ น้องๆรักสไลม์ก็ต้องรักคุณแม่ให้มากๆนะคะ เหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ติ๋มกับน้องเฟิร์นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ